เอ่อ มาทำแบบนี้แล้วก็หนีไป คืออะไรครับเนี่ย คืออะไร มาทำแบบนี้แล้วก็จากไป งงเหมือนกันนะ แต่มีของเก็บก่อน ของสำคัญ หวัดดีพี่ เจอกันอีกแล้ว ซื้อของหน่อย มีอะไรขายบ้าง
Got some rare. What are you buying?
ไม่มีของอะไรใหม่เลย เอ่ม ไม่มีอะไรใหม่อ่ะ มีแต่ Rocket Launcher แล้วซื้อไปก็ไม่ได้ ของมันเต็มนะ เราใส่กระเป๋าไม่ได้แล้ว โอ เค
Come back anytime.
โอเค พี่เจอกันรอบหน้า ที่ผมมีกระเป๋า เอ่ม ตรงนี้มีตู้ที่เปิดไม่ได้ แล้วก็มีกระดาษ ดูเหมือนจะมีผู้บุกรุกเป็นผู้หญิงอยู่ในหมู่ของพวกเรา เราเชื่อว่าเธอเชื่อมโยงกับเซรา นอกจากนี้เรายังเชื่อว่าเธอเป็นคนที่เอาไข่ที่ฉีดเข้าไปในตัวของเซราด้วย ก่อนที่มันจะฟักเป็นตัว เธออาจจะให้เขาดึงตัวอย่างก่อนที่ตัวแทนชาวอเมริกันนั่นจะมาถึง เห็นได้ชัดเลยว่าเป้าหมายของเธอคือตัวอย่าง เราต้องไปหาเธอก่อนที่เธอจะสามารถติดต่อกับเซราได้อีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีเหตุผลที่เชื่อได้ว่าเธอกำลังทำงานให้ใครบางคน เราต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่เพื่อสอบปากคำ น่าจะตอบคำถามของเราได้ทั้งหมด หลังจากที่เราจับตัวเธอได้แล้ว เรื่องของเซราก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ตราบที่เราเรียกคืนตัวอย่าง คุณสามารถกำจัดเขาได้ตามที่เห็นควรเลย ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง โอเค ไปกันต่อดีกว่า แต่ตรงนี้มีของให้ตีก็ตีเลยละกัน อยากได้ของ อุ้ยระเบิดไฟ ดีดีดี เก็บไว้เยอะๆ ตรงนี้มีประตูเปิด เอ่อ ตรงนี้ทำไมมันมีเพลงขึ้นมา มันต้องมีอะไรแน่นอน มันต้องมีอะไรแน่นอน โห เสียงอะไรอะ เสียงอะไรแถวๆนี้ เฮ้ย เหมือนมีกระสุนอยู่ตรงนี้ เก็บก่อน เก็บไว้เยอะๆ เสียงอะไรอ่ะ อันนี้คือที่ไหน แล้วตรงนี้มาอะไร เดี๋ยว ขอตีก่อน ไม่มีอะไร ตรงนี้เปิดได้ แล้วก็ไปได้ด้วย อ่ะเดี๋ยว ตรงไหนเนี่ย อ้าวผมมาทางไหนมั่งเนี่ย มาทางนี้แล้วกัน <laughs> ไม่รู้ทางไหนแต่มาทางนี้ก่อน ทางนี้ของเยอะดิ เอ่ม มาตรงนี้ให้ตีสองที่ นี่ไง อุ้ยงู โอ้ยโดนงูฉก โธ่ เออช่างมัน ตรงนี้มีที่ให้ยิงก็ยิงเลย แล้วก็เอาลูกซองมา ตี เก็บได้แค่สปีเนล เปิดประตูออกมา มาโผล่ไหนเนี่ย อ๋อ ทางที่เรามาไม่ได้นะ ตรงนี้คือมาทางที่เรามาแล้วเตะไม่ได้นะ เตะแล้วประตูไม่เปิดอ่ะ มันโดนล็อกอยู่ ประตูมันแน่นไง ประตูมันแน่น มันเลยเปิดไม่ได้ เออ ช่างมัน ไป มาทางนี้ มีของให้ตีด้วย ระเบิดแฟตเก็บมา โอ้ยระเบิดเยอะนะเนี่ย มาทางนี้เลี้ยวขวาแน่ๆ แล้วก็ประตูนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เอ๊ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไร เปิดกดทำไมเพื่ออะไร กดทำไม อ๋อ ยิงอันนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง ก็ว่าอยู่ให้ทำอะไร ยิงเสร็จเอาลูกซองมา ลูกซองถือไว้กับตัว ปลอดภัยสุด มา เข้าไปข้างใน พี่เป็นใครครับเนี่ย โอ้ย โดนล็อก แป๊บนึง อือ โอ้ย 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 โดน โดน เดี๋ยว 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 พี่ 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 ไม่ยังไง โอ้ย โอ้โห โอ้โห แรง แรง พี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ใช้ระเบิดแฟลช ฮะ ปาไปเลย ปาไปแล้วก็เอาลูกซองมา เอาพี่ไม่โดนแฟลชได้ไง โอ้ย โอ้ย โห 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 โอ้โห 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 เฮ้ย พี่ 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 ใจเย็นพี่ ห้องก็แคบๆ แบ่งกันอยู่ก็ได้นะ ห้องก็แคบๆ แบ่งกันอยู่ก็ได้พี่ ห้องก็แคบๆ แบ่งกันอยู่ก็ได้ อืม ตายแล้วก็เอายามาใช้ ใช้ยาเสร็จก็รีโหลดแป๊บหนึ่ง เพราะว่ายังมีตัวอยู่กับเราอีกอยู่ นี่ไงตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ก็ตายซะ ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง ไปไหน ทำอะไรฮะ หมดยัง หมดแล้ว แล้วก็เก็บตังค์มาหมื่นห้า ได้อะไรมา ได้นาฬิกาทราย ว่ายังไง มาดิ ลูกซองพี่มีเยอะ เอาดี รีโหลดด้วย เอา ฉึกฉัก ยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อ มาจากไหนกันเนี่ย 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 ต้อง ต้องรีบออกไหม หรือว่ายังไง ต้องยิงออกเหรอ อ๋อ ต้องยิงออก อืม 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 อย่าบอกนะยิงไม่ได้ อ่า ต้องลูกซอง เปิดไปเลย ได้ตังค์มาพันสี่แล้วก็ได้ green herb กลับคืนมา ก็ดีอยู่ เก็บมาพันสี่ เอ่อ หมายแล้ว ไอ้ตัวนี้ จะลงกันมาทำไมเยอะแยะ เออ กระสุนไม่อยากใช้ก็ได้ใช้เนี่ย คือเราต้องกลับใช่ไหม หรือว่ายังไง เราได้ของแล้วอะ อะไร มีปัญหาอะไรกัน reload เอา อย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุก นี่ไง หมด เอ่อ เอาลูกซองมา เอากระสุนลูกซองหมดซะละ เหลืออีกสี่นัดสุดท้าย แปลว่าเราต้องกลับจริงๆด้วยนะ อย่าแป๊บนึง อันนี้ปุ๊บ อ่าฮะ ได้ของแล้วต้องกลับจริงเหรอ อ๋อนี่ไงมีประตูอยู่ เข้าทางนี้ มานี่ อ่าฮะ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้อง เอาลูกน้อยหนาไปกิน อ๋อ เป่าเป่า เป่าไปเลยนะ โดนใครมั่ง โห โดนหมดเลย ใครไม่รู้แต่ยิงไปก่อน เห็นเดินมาเท่ๆ กลัวเท่กับลีออนไม่ได้ต้องยิงไปก่อน reload ด้วย ขอ reload หน่อย อ่ะ แล้วก็เอาลูกซองไหม ไม่ เอาปืนกลนะฮะ ตอนนี้ปืนกลกระสุนเยอะ อือเอาไปไม่ได้ โอ้ อะไรเนี่ย ต้องโดดลง ขอดูของหน่อย ได้กระสุน shotgun มา แล้วก็ได้เงินมาพันหก ตรงนี้เป็นคันโยก แล้วก็โยกไป อ่า ลงมาโยกแล้วใช่ไหม แล้วเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย อ๋อ มีบันไดขึ้น โอเค เข้าใจกัน ขึ้นมา ไปทางซ้าย อ่าฮะ อ๋อ ตัวพวกนี้มา มาดิ กระสุนเยอะ รอบนี้กระสุนพี่เยอะ มาดิ โอ้ย เอาข้างหลังก็มี อุ้ย ข้างหลังมีอย่างนี้ต้อง ข้างหลังมีอย่างนี้ต้อง เอาไป นี่ไง โอ้ย โอ้ย แป๊บนึง ลูกซอง ลูกซอง โอ้ย โอ้โห โดนตีมาไกลเลย เฮ้ย อันนั้นไกลล่าง เดี๋ยว อืม reload แบบ โอ้ย เกือบตาย อย่านะ อย่านะ ใช้ก่อน โอเค อะไร อุ้ย กายล่าง กายล่างแป๊บนึง แป๊บนึง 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 โอ้กายล่างต่อหน้าด้วย อือขึ้นบันไดมาแน่เลย ใครให้ขึ้น กระสุนหมดแล้ว ไม่เป็นไร ปืนพกได้ อืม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 ตาย ตายแล้วมั้งเนี่ย ตายแล้ว ไอ้ตัวนี้มายังไงเนี่ย มายังไง เฮ้ย ตายแล้วยังอยู่เลยนะ อืมอืมอืมไม่โดน ไม่โดน เอาได้ยังไง นี่ได้ยังไงได้ยังไง ไอ้ตัวนี้มายังไง อืม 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 ไอ้ตัวนี้มายังไงเนี่ย โผล่มาผิดเวลาหรือเปล่า อืม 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 โผล่มาผิดเวลาแน่เลย เดี๋ยวผมค่อยลงไปนะ เพราะว่าทางนี้น่าจะเป็นทางที่เราให้ไปอยู่แล้ว ขอมาทางพวกนี้ก่อน ไปได้ไหม ไปได้ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่า ได้ตังค์มาเจ็ดร้อย เฮ้ย มีที่ให้ save มีก็ให้ save ไปเลย อ่าฮะ ทางนี้ไปได้ไหม ไปได้
Leon! I got it.
นี่ไง ฉันได้มาแล้ว
Louis! Now that I have the sample,
ตอนนี้ฉันก็ได้ตัวอย่างมาแล้ว
you serve me no purpose.
นายก็ไม่มีประโยชน์ต่อฉันอีกต่อไปแล้ว
Sadler! My boy Salazar
ศิษย์รักของฉัน ซาลันซ่า
will make sure you follow the same fate.
จะ ทำให้มั่นใจว่านายต้อง เผชิญชะตากรรมเดียวกันกับลูอิส
Stay with me, Louis.
อยู่กับฉันก่อนนะลูอิส ฉันน่ะเป็นนักวิจัย
I am a researcher
ถูกจ้างโดยโดยแซดเลอร์
hired by Sadler.
แต่เขาดันรู้ว่าฉันทำอะไร
He found out what I was up to. <laughs> Don't talk.
อย่า อย่าพูดเลย
Here.
นี่ ยายานี่มันจะ
It should suppress growth of the parasite.
ช่วยชะลอการเติบโตของปรสิต
The sample.
ตัวอย่างนั่น ที่ที่แซดเลอร์เอาไปนะ
Sadler took it. You have to get it back.
นายต้องเอามันกลับมา
Louis! Louis!
ไม่นะลูอิส เพิ่งมาเมื่อกี้กลายเป็นโดนัทไปซะแล้ว ไม่นะ เดี๋ยวขอเช็คดูหน่อย อันนี้มันบอกว่ามันต้องได้ชดใช้แน่เซ็นสัญญา โอเค แต่ได้ยินเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิงมาจากไหน แต่มีกระสุนเก็บก่อน ผู้หญิงอยู่ไหน แอสลี่เหรอ อ๋อ แอสลี่อยู่นี่ แป๊บนึง ขอฟาร์มก่อน ไม่รีบนะ โดนขังไปแป๊บนึง เดี๋ยวไม่ได้ฟาร์ม ของยังไม่ได้ฟาร์มแป๊บนึง ตรงนั้นคือประตูใช่ไหม ต้องลงไปช่วยแอสลี่ อ่ะฮะ แต่ก่อนจะลงไปช่วยขอฟาร์มของแป๊บ ดูแล้วแอสลี่รอแป๊บนึง อันนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ โอเค มันล็อกจากด้านในอีกแล้ว ตรงนี้ก็มีของขอฟาร์มก่อนละกัน ได้สปิเนล โอเค โดด โดดไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางลง ตรงบันไดค่อยเป็นทางลง แป๊บนึงนะ แอสลี่รอแป๊บนึงกำลังลงไปแล้ว อันนี้ อันนี้เราต้องทำไงอะยิงเงี้ยเหรอ อ๋อ เกือบจะตายแล้วไหมล่ะ
Talk about near-death experience.
แอชลี่ออกมาจากที่นั่นก่อน เพิ่งช่วยเมื่อกี้ก็จะโดนอีกแล้วแอชลี่อยู่ไหนอะทางทางนี้เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง เพิ่งได้ช่วยเมื่อกี้เอา snipe เลย มา snipe สิบนัด รอ หนึ่งตัว หนึ่งตัวตายไหมตัวนั้นน่าจะตาย อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตายไหมตาย reload ด้วย เดี๋ยวไม่ได้ reload หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ แอชลี่ไปไหนอะ ไปทางไหนนั่น
The door's locked. I can't open it.
ประตู มันล็อกฉันเปิดมันไม่ได้ เฮ้ยตัวนี้มาตัวนี้มานี่ไง ไปไหน อะไร นี่ไง นี่โอ้ไม่โดน เอาดีตายไหม headshot อันนี้ขอขอหัวหน่อย นี่ไง headshot reload ด้วยเดี๋ยวไม่ได้ reload ฮะแอชลี่ไปไหน ต่อ
I got the key.
ฉันได้กุญแจแล้วฉันสามารถออกไปได้แล้วโอเค
I can get out.
อ้าว อ่ะเดี๋ยว เราเล่นเป็นแอชลี่เหรอ โอ้ โอ้ เก็บ Spinel ก่อนเล่นเป็นแอชลี่ก็อย่าลืมเก็บของนะครับ เอ่อตรงนี้มี ยาแต่เรากดกระเป๋าไม่ได้เก็บได้อย่างเดียว ขอ save ตรงนี้ก่อนแล้วกันเราต้องมาทางนี้เอ้ย นายเป็นใคร นั่งไม่ได้เอ้ย โอ้ยอย่า อย่ายุ่ง อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับน้อนอ๋อโดนบีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เลือดลดโคตรไว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อใช้ได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้ แต่ก็ใช้อันนี้ไม่ได้มันเป็นสีเขียวเอ้ยมันเป็นสีเหลือง อ่าเจอพอดีเก็บมา เราต้องมาตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรอไปไม่ได้ แป๊บนึงไปไม่ได้ มุดได้โอเค มุดมาปุ๊บหมุนอันนี้ กดเลขศูนย์เหรอ ศูนย์เราเหรอไม่ใช่ศูนย์นี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องกดศูนย์อันนี้เหรอ นี่ไงมุดทันเว้ย มุดทันเลย มาดีมาดี ก็มาดีเมื่อกี้ไม่ได้กดเลขศูนย์อะไรอะ ตรงคีย์บอร์ดมันมีสองเลขนะเนี่ย อืม หมุนต่อ เลขศูนย์นี้เหรอแป๊บนึงนะ เออ น่าจะเลขศูนย์อันนี้แหละ หมุนก่อน หมุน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  หมุนหมุน หมุน เฮ้ย มาแล้วมันมาแล้ว มุดก่อน ไปได้ไหมอะ แค่นี้มุดได้ไหม ไม่ได้ ต้องเปิดแบบเยอะๆเหรอ แค่นี้ก็ไม่ให้มุดปะโถ วิ่งมานี่แล้วก็ เข้านี่หมุนต่อ หมุนต่อเลยแอสลี่หมุนต่อ ก้มก้มไปก็ไม่ได้ ต้องแบบเดินไปอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่ให้ก้ม อืม เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บนึงอย่าพึ่ง มุดได้ยัง ไม่ได้ แค่นี้ยังไปไม่ได้เหรอแอสลี่ โอ้โห ขนาดนี้ยังไปไม่ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอมานี่ก่อน โอเคมุดไป ไปหมุนต่อเอาให้มันเดินได้พอดี ต้องน่าจะหมุนให้สุดนะ ถ้ามามันจะหัวเราะถ้ามามันจะหัวเราะ นี่ไงมาแล้วไปได้ยังแอสลี่ ไปได้ยัง ยังไปไม่ได้ มันแค่นี้ยังไปไม่ได้ อะไรเนี่ยก้มนิดเดียวก็ได้แล้วนะ แต่ยังไปไม่ได้ มันมันต้องหมุนให้สุดใช่โอ้ย เฮ้ยเกือบ เกือบไปแล้ว ได้ยัง เออได้แล้ว โอ้โห อันนี้ก็ต้องหมุนอีกเอาหมุน หมุน หมุนเร็วๆสิ หมุน หมุนเร็วๆหมุนไปเรื่อยๆนั่นแหละหมุน หมุนช้า หมุนช้ามากแอสลี่ แต่ก็หมุนไปเร็วๆ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนั่นแหละหมุนกดช่วยอยู่ หมุน หมุน หมุนไปเรื่อยๆหมุน โอ้ยช้าจังเลยหมุนเรื่อยๆ หมุนเร็วๆแอสลี่ เหมือนจะไม่มีใครมาหาเราเลยนะเออดีแล้วไม่มา ขอหมุนก่อนเออไม่ต้องมาหาไม่ต้องมายุ่งด้วย อือ อือ อือหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ ใกล้ใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้ว เอ้ย ใกล้สุดแล้วแอสลี่แป๊บนึง ใกล้สุดแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง นั่นแหละ นั่นแหละ ใกล้สุดแล้วอ่า เรียบร้อย ไปไม่ได้เดี๋ยว ยังไปไม่ได้อะไรเนี่ยอ๋อต้องหมุนสองที่ โอ้โห โอ้โหต้องหมุนสองที่เลยเหรอ แป๊บนึงนะ อืมขว้างด้วยเอาดิเอาดิ เอาดิ นี่ไงขว้าง เอาดิ อันนี้ก็ต้องกดอีกโอ้โห อืม เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ย เดี๋ยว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  อ๋อ ตรงนี้มันล็อกได้ แป๊บนึง ล่อมันมานี่ก่อน มานี่ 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 สองตัวเลยนะ มานี่ รออยู่ รออยู่ จะขังมันทั้งสองตัวนี่แหละ เอ่อ ตรงนี้มันโยนไฟได้เพิ่งรู้นะ มาดิ มาดิ รอโยนอยู่ อ่า มา นี่ไง มาดิ มาดิ ไอตัวนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เดี๋ยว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  มันมาไม่ได้ ตัวนี้มันมาไม่ได้ แต่เราขอ ขอล็อกตัวนี้ก่อน อืม โอ้ย โดน โอ้ย โดนรัดคอ อย่า อย่ามายุ่ง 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 ขอร้อง ขอร้อง เตะแล้วก็รีบหมุนดีกว่า เตะแล้วมาหมุน หมุนเร็วๆแอสซิลี่ หมุนต่อไป หมุนต่อไป หมุนเร็วๆ หมุน หมุนไปเรื่อยๆ เอาให้ได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี หมุน โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มียาไหมเนี่ย ไม่มีเลยแถวนี้ ตรงนี้ไม่มียาเลย มีไฟตรงนั้น เออ วิ่งมานี่ อ่าฮะ วิ่งมานี่เสร็จมุดไป มุดมาแล้วก็เอานี้ ขว้างใส่มัน นั่นแหละ มุดไปอีกฝั่ง อุ๊ย ตายเลย โห ไอตัวนี้ตายเลย เฮ้ย ดีสิ อย่างนี้เนี่ย อย่างนี้ก็ดีสิ หมุนสบายเลยอย่างนี้ ให้ได้สักครึ่งหนึ่ง พอดีไหมเนี่ย อ่า เท่านี้ได้ไหมอะ เท่านี้น่าจะได้แล้ว โอเค มาตรงนี้ มีซ้าย มียาแดง เอามาผสมกับอันนี้ โอเค แต่ก็สะ แต่ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะ เปิดไปแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ มีใครอยู่ไหมอะ มี สปิเนล โห นึกว่าระเบิด ก้อนกลมๆเหมือนกัน นึกว่าระเบิดวะโถ มาตรงนี้มีกระดาษ ขอดูหน่อย เมื่อรู้ว่าซาลันซ่าไม่มีครอบครัว ลอร์ดแซดเลอร์ต้องใช้ศรัทธาแรงกล้าในลอสอิมมูเลนาโดสเพื่อประโยชน์ของตัวเขาเอง เขาพูดคุยกับซาลันซ่าในการปลดผนึกลาสพารากัสที่บรรพบุรุษของเขาเคยทำ ซาลันซ่าจะไม่มีวันทำสิ่งนั้น เว้นแต่จะถูกใช้โดยไม่รู้ตัว ฉันน่าจะสัมผัสได้ถึงแผนการสกปรกของลอร์ดแซดเลอร์ให้เร็วกว่านี้ ฉันรู้สึกว่าฉันต้องรับผิดชอบบางส่วนสำหรับเรื่องทั้งหมดนี้ ฉันไม่รู้ว่าพระเจ้ากำลังวางแผนอะไร แต่ซาลันซ่าเพิ่งถูกใช้ อย่างไรก็ตามตอนนี้มันสายเกินไป ซาลันซ่าได้นำพาก้าเข้าสู่ร่างกายของเขาแล้ว ไม่มีการหันหลังกลับเมื่อพาก้าโตเต็มที่ในร่างกาย ปรสิตพาก้าจะไม่ตายยกเว้นแต่ host จะตาย ไม่มีทางรักษา บางทีซาลันซ่าอาจจะรับรู้แผนการของพระเจ้าอย่างคลุมเครือมาตลอด แต่มันยากมากที่จะบอก อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ฉันรับใช้ครอบครัวซาลันซ่ามาหลายชั่วอายุคน ฉันพร้อมที่จะรับใช้ต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุด อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้เราหมุนทำไมอ่ะ ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้น่าจะมีอะไรใส่เข้าไปในนี้ โอเค ใส่เข้าไปในตรงกลาง เราต้องหาสินะ เออ เฮ้ย ตรงนี้เปิดได้ อุ้ย ได้ของเก็บมา แค่นี้เหรอ เปิดได้แค่นี้เหรอ อ๋อ โอเค เปิด ตรงนี้เปิดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ ต้องมาเอาของเพื่อมาใส่ตรงนี้ มานี่ โอ้โห มีไฟฉายตอนไหน แต่มียาขอใช้ก่อนแล้วกัน เก็บมาใช้เลยนั่นแหละ ไฟฉายได้มาตอนไหน เดี๋ยวสิ นี่ นี่ไฟฉายมาจากไหน แปลกฮะ อันนี้เป็นสวิตช์เหรอ กดเลย อ๋อ เพื่อให้ประตูเปิด โอเค มานี่ กดสวิตช์อันนึง ตรงนี้ก็ประตูเปิด อันนี้ อ๋อ น่าจะเป็นของนี้ที่เราต้องใส่เข้าไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ ถ้าใส่อันนี้แล้วข้างในนี้คืออะไรอ่ะ ในนี้คืออะไร เอาอันนี้ไปใส่ตรงนั้นก่อน น่าจะใช่นะ เอาแล้วนี้ปิดอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะมีของ เหมือน อ๋อ ไม่ใช่ของสวิตช์ โอ้โธ่ อ่า เปิดให้หมด เอ้า ไอ้ตรงนี้ปิด ไม่เป็นไร มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีประตู ไปได้ไหม ไปได้ โห มีของ สปีเนล เก็บมาก่อน มาตรงนี้ หุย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  ไม่มีใช่ไหม ไม่กลายร่างใช่ไหม อัศวินคงไม่มาไล่ฆ่าเราใช่ไหม มานี่ปึ๊บ เอ่อ อันนี้ต้อง เอ่อ ดูเหมือนจะเป็นรูปภาพใช่ไหม ต้อง ต้องขยับภาพ อ๋อ ต้องทำให้ ต้องทำรูปภาพให้มันอันนั้นกันเหรอ แป๊บหนึ่งนะ โห อันนี้เล่นยากเลยนะ อันนี้มาอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้เข้ามา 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 ได้ไหม นี่ไง มันน่าจะเป็นภาพที่ขาดหายไป มันมีภาพที่ขาดหายไปงั้นเหรอ โอเค ดูละ ภาพที่ขาดหายไปคืออะไร เดี๋ยวนะ ถ้าบอกว่าภาพที่ขาดหายไปเรามีนี่ นี่ไง ใส่เข้าไปเลย อ่า ตอนนี้ก็เป็นภาพเต็มแล้วนะ มาดูหน่อย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ กว่าจะแก้ได้โคตรนาน เฮ้ย อันนี้ใช่ไหมที่เราต้องได้ ต้องหามาใช้ นี่ไง ซาลาซ่าแฟมิลี่นะฮะ ทำไมมันล็อกอ่ะ โห ได้อีกชิ้นส่วนหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย อะไร อุ้ย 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 มี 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 เฮ้ย มีของแป๊บนึง เก็บมาแป๊บนึง เก็บก่อน อย่างนี้ก็ห่วงของนะ โอ้โห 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 เยอะ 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 อืม ไปไงน่ะ โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยว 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 อุ้ย เยอะ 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 อย่า อย่าอยู่ อย่าอยู่เลย แอสลี่ไปดีกว่า เยอะเกิน อุ้ย โอ้ยใครไปกดทัน เมื่อกี้ใครไปกดทันเลขศูนย์เลยนะเฮ้ย นี่ไง อันนี้ทันอยู่ อันนี้ทันอยู่ ตีแล้วก็หายไปคืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ตีแล้วก็หายไป มานี่ รีบไปปิดประตูก่อน ปิดเลย ไม่ต้องมา ปิดไปเลย ตรงนั้นมันก็ อุ๊ย เฮ้ย ตัวนี้มาจากไหนอะนี่ไง หลบทัน หลบทัน โอ้ย มาจากไหนน่ะ เปิดเลย ไปดีกว่าแอสลี่ เดี๋ยวตาย เปิดประตูเอาของไปใส่ อ่า มานี่ มานี่ เอาของไปใส่เลยแอสลี่ เลือดจะหมดตัวแล้ว อ่า ใส่ของเข้ามาเลย อ่ะ เรียบร้อย ใช้ซาลันซ่าแฟมิลี่แล้วนะฮะ ตอนนี้มันน่าจะทำงานได้แล้วนะ กดไปเลย หมุน อุ๊ย มีบันได ขึ้นไปบันไดก่อน เจอลีออนหรือยังเนี่ย อุ๊ย มีตัง เก็บก่อน เจอลีออนหรือยัง อยากเจอแล้ว อยากเป็นลีออนแล้ว อยากได้ยาจากลีออน ลีออนอยู่ไหน ลีออน ลีออน ทำไมทางมันไกลจังเลยเนี่ย ใช่ทางนี้ไหม เปิดเข้าไป ตอนนี้ปลดล็อกเรียบร้อย นี่ไงทางที่ลีออนเข้ามาไม่ได้นะฮะ
Leon!
Ashley! You did good.
เธอทำได้ดีมาก
I'm sorry if I was.
ฉันฉันขอโทษที่ทำตัวแบบนั้นนะ
Oh, don't worry about it.
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ
Come on,
มาเถอะ
let's move on.
รีบไปกันต่อดีกว่า